สวัสดีค่ะ มาเด้อมากินจุ สาวเหมียวหายไปโดนนะคะ หายไปนานมาก ค่ากันยาก <laughs> ยากแล้วย้ายร้านใหม่ค่ะ บ่ได้อัดคลิปลง YouTube นานแล้วเนาะค่ะเนาะ วันนี้อยากกินจุ จุเนื้อ กับแจ่วขมค่ะ จุเนื้อค่ะ กินแค่พออันเซาอยากค่ะ กินหลายบ่ได้ ของดิบนะคะเนาะ ค่าแต่ยากยากนำกันย้ายร้านใหม่ย้ายร้านใส่โควิดพี่น้อง หม้องเก่ามันบ่เอื้ออำนวยนะคะ มาค่ะมาเอาอันใดก่อนดี เนื้อ คนลงไป ขออนุญาตใส่มือแล้วค่ะ ล้างแล้วค่ะ อืม ย่านผักบ่พอ ไปซื้อผักมาตืม สาวเหมียวออนทัวร์ว่าติติดโควิดเบิดปีบ่ได้ทัวร์ไสดอก หอมอย่างแซ่บๆ ย้านบ่เผ็ดค่ะ โอ้ย ขาดน้ำ ขาดน้ำเก๊กฮวย อืม ผักที่ที่เป็นจั่งใดกันแหน่ค่ะ สำบายดีกันบ่ สบายดีกันไหม สำบายดีอยู่เนาะ ร่างกายบ่สำบายแต่กระเป๋าเนาะ เชื่อว่าหลายๆคนจะกระทบกันหมดเลย อยู่สระบุรีเช่นเดียวกันค่ะ รอบนี้กระทบ กระทบหนักมาก ลืมกระเทียม ฟันบ่ดีก็สิ ยำโดนจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม มาแล้วค่ะมาแล้ว ผักหลายกว่าเนื้อ <laughs> นี่ก็ ทุ่มละค่ะ เนาะ ลูกค้าร้านนวดก็หาย หายไปเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เพราะว่าเขาย่านโควิดกัน ขอให้ได้ รับวัคซีนกัน ทุกๆคนเนาะ เศรษฐกิจ ฟื้นไวๆพี่น้องเอ้ยคนจนนี่ รากหญ้าแย่มาก รากหญ้าเนี่ย สุดยอดเลย ยังเหมียวกับทูๆไถๆหาหนีไปพี่น้อง เป็นหนี้เพิ่มเติมไป พยุงร้านไป มองได้พักนี้ได้ก็พัก มองได้เบรกได้ก็เบรก หืม เอาลูกโดดมา กินได้หน่วยเดียว เผ็ดหลาย เผ็ดเจียว ตึกมาเจียวเผ็ด ผู้ใดบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ จุหรือซอยจุ เป็นอาหารพื้นบ้านชนิดหนึ่งของภาคอีสานหรือภาคเหนือนะคะเนาะ ของภาคอีสาน แต่ว่ากินหลายบ่ดีค่ะ อย่ากินเยอะ นานๆกินได้ กินหลายก็บ่ดีของดิบ อืม ฟิน ฟินกับการยำ ฟินหลาย ฟินหลาย แซ่บหลาย เผ็ดขนาด มาดูค่ะ จะหมดแล้ว เพราะว่า เหมียวก็บ่กล้ากินหลายค่ะ นานๆ กินทีนะคะ เผ็ดขนาดพี่น้อง มาไวไปไวค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้ำด้วยค่ะ กับช่อง YouTube สาวเหมียวออนทัวร์จ้ะ กำลังฝึกเฮ็ด กำลังฝึกสร้างช่องนะคะ บ่ได้เก่ง ผิดพลาดแนวใดก็แนะนำนำเด้อค่ะเด้อฝากเนื้อฝากตัวนำ คำสุดท้ายค่ะ อืม ขนมหวานแก้เผ็ดพร้อม เผ็ดแฮง เผ็ดมาก บวดมันค่ะ มันแครอท บวดกะทิสด อืม ไปแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไปใส่ก็ใส่แมสนำเด้อค่ะล้างมือบ่อยๆนะคะเนาะเพราะว่าวัคซีนกำลังเข้า หวังว่า สองสามเดือนข้างหน้าบ้านเมืองเฮาเศรษฐกิจเฮาสิกลับมา ดีขึ้นเนาะค่ะเนาะรวมถึงหมอเหมียวนำก็ ก็ถึงขั้นว่าแย่เนาะค่ะแย่กันทุกคนเนาะ ก็เป็นกำลังใจเทิงเจ้าของเทิงแฟนๆคลับนะคะ เป็นกำลังใจให้แล้วก็ฝาก ช่อง YouTube นะคะ ช่องหมอเหมียวออนทัวร์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนำค่ะผิดพลาดหม่องใดแนะนำกันนำเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็ขอลาสวัสดีค่ะ
ใช้ไม่ดีเลย
ตลาดก็เก็บไว้ไว้เก็บเบิดอะเด้ไปว่านึง
สองหนึ่ง ทำก็บ่มีคน